ดูด้วยตาเปล่าท้องฟ้าเป็นรูปหัวใจ ใหญ่มาก รัศมีวง ขอบดำๆ ขอบหัวใจ ฟ้าร้องลมแรง ลมแรงอากาศสดชื่นมาก ยามฝนตก ลมแรง ชื่นใจ คนที่อยู่กับสวนนะ อิจฉาคนที่ได้ อยู่สวนสวน